ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม เจอกันอีกคลิปครับ หลังจากที่ เก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อย เก็บพวกสายที่มันแตก แล้วก็ปล่อยรถทำงานครับ หลังจากที่เราซ่อมแพ control ไปครับ อยู่ตรงกลางครับผมแดงๆนะ ก็ไม่มีรั่วซึมแล้วครับรถใช้งานปกติครับ เร่ง ประมาณครึ่งหนึ่งครับทำงาน ที่แคบครับไม่จำเป็นต้องเร่งแรงครับ อันตราย ขุดเวียงกว่าจะยกขึ้นกว่าจะ สะลึกมากเลยครับใช้คันนี้แหละครับขุด EX 120 รุ่น 5 ครับผมEX 120 รุ่น 5 จะแตกต่างกับรุ่น 2 รุ่น 3 ยังไงในตระกูล EX 1 ก็คือปั๊มไฮดรอลิกครับเห็นไหมครับ ปั๊มไฮดรอลิก เห็นไหมครับ ปั๊มไฮดรอลิกจะเป็นปั๊มคู่ครับ ปั๊มคู่ เพจ มีปั๊ม1ปั๊ม2จะเหมือนพวก ZX 200-1 ครับ จะคล้ายกันเลยครับผม ข้างในก็เหมือนกันเลย ไม่ได้ต่างกันไม่ได้ต่างอะไรกัน แล้วอีกจุดหนึ่งก็ control valve ครับ control valve จะเป็น คล้ายๆ ZX 120 รุ่นหนึ่งครับผม จะเป็นแพประกบกันแล้ว ปั๊ม1ปั๊ม2จะเป็นแพประกบ ส่วนมอเตอร์สวิงก็ เป็นของ ZX ครับ ZX 2ไอ ZX 120 รุ่นหนึ่งไปแล้วครับ เครื่องตัวเดียวกันครับเครื่องตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้จะดีหน่อย เป็นรถนอกครับไม่ได้เจาะด้านข้างความร้อน สะสมครับในบ่อที่ เป็นหลุมอย่างนี้ครับไม่มีอากาศเข้าครับ ก็เลย แต่รถไม่ได้ร้อนครับแค่เปิดให้มันระบายอากาศ ดีขึ้นครับ เพราะตรงนี้มันอับอากาศ แต่ถ้าขุดไอ้พื้นเรียบธรรมดาพวกลอกหน้าดิน อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือปิดฝากระโปรงครับ ปิดฝากระโปรงทำงานความร้อนก็ปกติครับ ตอนนี้ปั๊มก็ไม่รั่วครับปั๊มไม่รั่ว control ไม่รั่วแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมี มอเตอร์สวิงครับมอเตอร์สวิงกับ ไอซีล center joint ครับ ซีลหัวใจของเรานี่เอง มันมีรั่วเดี๋ยวก็รั่วตามกันครับผมพอระบบ ที่เราซ่อมมันเต็มไปแล้ว มันไม่รั่ว control แล้วมันจะมารั่วตรงไหนที่ O-ring มันแข็งตรงไหนที่ O-ring มันอ่อน มันก็จะรั่วครับ เสียงไอ้เฟือง transmission ครับที่มันหอน ไม่ปั๊มไฮดรอลิกไม่ได้หอนนะครับ ไอ้เฟืองสองตัวที่เป็นเฟืองสะพานครับ มันหอน ตักใส่ ยางเก้าครับ6 ล้อยางเก้า นี่น่าจะ หลาย เป็นน่าจะเป็นพันรถได้อยู่ครับ ไม่รู้กี่พัน เที่ยวครับตัวนี้ แห้งกิ๊บแห้งกิ๊บครับผม บอกได้เลยถ้างานไม่ผ่านนะ ผมยังไม่เก็บเงินครับ คันนี้ผมก็ ปล่อยให้ลูกค้าทำงานสักวันสองวันครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ค่าใช้จ่ายครับ ต้องเทสระบบให้มันสมบูรณ์ครับถ้าไม่สมบูรณ์ จะไม่เก็บเงินครับผม ก็จะเป็นผลพลอยได้ของลูกค้าไปครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ บริการดุจดังพี่น้อง ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสยินดีให้บริการครับ สำหรับให้คำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับรถขุด มีการแก้ปัญหา ก็ปรึกษาได้ครับผม ปรึกษาได้ทางเบอร์ติดต่อ ของเพจทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับผม 0883621322 ครับ โทรกันมาได้เลยครับ โทรมาได้เลย ระวังเด้อพี่ระวังเด้อ อันตรายครับ เก็บตรงนี้น่าจะอีกประมาณสัก50-60 เที่ยวอยู่ครับ สมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ ก็ดูแลกันไปครับ ดูแลน้อยดูแลมากก็ อยู่ที่ความเข้าใจครับผม ถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นผลดี ด้วยกันทั้งคู่ครับ เก็บ ทาง ทำเบิร์มให้6 ล้อครับ จะ เปลืองน้ำมันหน่อยครับพอ ขุดแล้ว ขุด ลึกแล้วก็ยกสูงครับผม ขุดลึกด้วยยกสูงด้วย นะครับ ลงไปจนสุดมือ แล้วยกขึ้นมากว่าจะพ้นกระบะอีกครับผม มันสูง ถ้าในความคิดของผมนะครับ ถ้าให้เลือกในตระกูล EX ผมเลือกรุ่น 5 ครับ ผมเลือกรุ่น 5 ราคาก็ ต่างจาก ZX อยู่ประมาณ 3-4 แสนครับ แต่ระบบเหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แต่ปั๊มจะดีกว่า ZX ครับผม ปั๊มจะดีกว่า ZX เพราะเป็นปั๊มนิ้ว ไม่มีตีนนิ้วอ่ะ ตีนนิ้วมันจะไม่เป็นทองเหลืองครับไอ้นี้มันเป็นเหล็กทั้งนั้นเลย มันจะแข็งกว่าครับ ทนกว่า มาใส่เจ้า กี้ครับ 195เครื่องไม่ได้โหลดนะครับ เร่งไม่ได้สุด ครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณ FC ครับ FC ทุกคนครับ ที่ติดตามทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะมีงานอะไร และมีคลิปอะไรบ้าง ไปถ่ายที่ไหนบ้างทำอะไรบ้าง ก็ฝากติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ